โอเค เรามาดูของข้างในกันเลยค่ะ แกะแล้วนะ จืดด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 ืดอืม นี่ค่ะ อันนี้ แล้วก็ อันนี้สองอัน ค่ะ เออ ดูอันไหนก่อนดี ดูอันนี้ก่อนละกันค่ะ ก็เปิดมาแล้ว <laughs> ทำไมอะ ทำไมเปิดมาแล้ว โอเค แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าของข้างในเขาโอเคก็โอเคแหละ อุ้ยน่ารักเลย ก็ อันนี้ อีก ก็ข้างในก็จะมีสองอันแบบนี้นะคะ นี่ อ่า แกะ โอ้ ดูดีเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ก็ไม่กองแกงเลยนะ ดูแล้วคือแบบ พลาสติกเขาก็ ดูมีน้ำหนักดีค่ะ แล้วก็ตรงที่จับตรงนี้มันก็จะ มีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรตรงนี้ อ่ะ ก็จะเป็นเหมือนที่ให้จับแบบสะดวกสะดวกนะคะ อันนี้ถ้าตั้งออกมาก็ นี่ ชะดือ อุ๊ย โอเคเลยนะ คือตั้งแล้วก็แบบแข็งแรงดีอะ ตรงนี้ เดี๋ยวได้ใช้แน่ๆค่ะ เออ แล้วมันดันขึ้นได้ไหมอะอันเนี้ย ดันขึ้นได้เปล่าไม่รู้ อืม น่าจะไม่ได้ละมั้ง น่าจะได้แค่นี้ละค่ะ ก็คือ ก็คือใช้ ใช้แค่นี้แหละ เอาไว้ตั้งตรงนี้กับเอาไว้ถือเดิน เดินถือ ถือ ถือ แบบนี้นะคะ โอเค ก็อันนี้ผ่านไปละ เรามาดู ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาใส่แบบนี้เนาะ หมุน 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 ยึดติดกับตัวกล้อง GoPro นะคะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สั่งมาค่ะ คือนี่ มันคือ ดึน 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 <laughs> อันนี้ค่ะ คือ คือด้วยความที่ตัวกล้อง GoPro อ่ะมันมันจะต้องแบบติดล็อกอย่างนี้เนาะแต่ว่ากล้องหลายๆแบบไอไอไออุปกรณ์ที่เชื่อมหลายๆอย่างอะค่ะเขาให้ ให้เชื่อมแบบเนี้ยเชื่อมต่อแบบเนี้ยก็เลยซื้อหัวแปลงมาเพื่ออนาคตได้ใช้ก็คิดว่าคงจะได้ใช้แน่ๆค่ะแต่ว่ามันมาแค่ตัวเนี้ย <laughs> มันไม่มีที่ล็อกมาเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะว่ามันไม่มีที่ล็อกมาแบบเนี้ย เราจะใช้ยังไงอ่ะก็เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันค่ะแกะอันนี้ออกมาได้ไหม ไม่ได้ แล้วยังไง <laughs> ใครรู้บอกหน่อยนะคะ นี่คือมือใหม่จริงๆคือไม่รู้เลยค่ะ ว่า ยังไงติดยังไง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะซื้อมาสองตัว นี่ นี่เหมือนกันเลย แล้วก็ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพอเอาเจ้า shorty ตัวเนี้ยไปติดกับ GoPro แล้วจะเป็นยังไง โอเคเรามาดูกันเลยค่ะว่า มันใส่กันยังไง ก็คืออันนี้ด้วยความที่มีกล้อง GoPro อยู่อันเดียว <laughs> ก็ใช้ขอใช้วิธีนี้นะคะคือ ภูมิปัญญาที่คิดขึ้นมาเองเมื่อกี้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะที่จะ แบบรีวิวให้ทุกๆคนเห็นได้ ก็ขอเป็นวิธีนี้เลยก็อาจจะเห็นรูปแบบ ไม่ไม่ค่อยสวยงามนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะมาเรามาใส่กัน นี่คือครั้งแรกเลยนะคะครั้งแรกจริงๆไม่เคยใส่มาก่อนเลยค่ะ เอ่อใส่ยังไงใส่อย่างนี้เนาะ คือเอาจริงๆคือเพิ่งซื้อ <laughs> ของใหม่ค่ะใหม่แกะกล่อง แล้วยังไงเอ่ย อืม อืมต้องให้รูมันตรงกันนะ คือยังไง <laughs> ทำไมมันไม่เข้า รูมันไม่ตรงเหรอ อุ๊ยแอบใส่ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย ยังไงอะ อ่ะได้แล้วทุกคน <laughs> แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วอย่างนี้นี่ค่ะดาดาดาอ่ะเราปรับ กล้องนิดนึง ปรับยังไงดี นี่ ทาดา อย่างนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเวลาจะถือเดินก็แบบนี้เลย นี่ นี่ค่ะ ถือเดินไปเดินมาเลยแบบนี้ ก็สะดวกดีนะ ชอบค่ะ ถูกใจเลย ประมาณนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มีกล้อง GoPro อยู่แล้ว หรือว่ากำลังจะซื้อกล้อง GoPro นะคะ แต่ว่ายังไม่อยากจะซื้อกล้อง shorty ของ GoPro เขาค่ะ ก็มาซื้อแบบนี้ได้นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ คุณภาพเอ๋ว่าน่าจะใช้ได้ดีเลยแหละ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอะค่ะ เอ๋ก็จะใช้ตัว shorty อันนี้ละค่ะ ใช้กับกล้อง GoPro แล้วก็ถ่ายทำคลิปออกมานะคะ จะเป็นยังไงก็รอดูในคลิปต่อๆไปเลย สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย